แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิว YouTube ความยาว หนึ่งพันหกร้อย คำสำหรับซูเปอร์คาร์สุดโหดแห่งปี สองพันยี่สิบหก Lamborghini Revuelto ครบถ้วนทั้งดีไซน์ภายนอกภายใน เทคโนโลยีสมรรถนะและราคาจำหน่ายไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อช่องไม่มีฉากพร้อมนำไปพากย์หรือใส่เสียงบรรยายได้ทันที วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับวัวกระทิงที่กลายร่างเป็นจรวดไฮบริดจากอิตาลีรถที่ไม่ได้แค่แรงแต่เกิดมาเพื่อเป็นนิยามใหม่ของคำว่าซูเปอร์คาร์แห่งยุคอนาคตนี่คือ Lamborghini Revuelto ปี สองพันยี่สิบหก ซูเปอร์คาร์ไฮบริด V สิบสอง คันแรกในประวัติศาสตร์ของ Lamborghini ที่รวมทั้ง ดี เอ็น เอ สายแข่งและเทคโนโลยีไฟฟ้าเข้าไว้ในรถเพียงคันเดียว เริ่มจากชื่อ Revuelto ในภาษาสเปนแปลว่า ปั่นป่วน หรือ กบฏ ซึ่งก็เหมาะกับตัวรถที่ปั่นทุกกฎของโลกยานยนต์ให้แตกกระจาย ดีไซน์ภายนอกของ Revuelto คือการยกระดับ ดี เอ็น เอ ของ Lamborghini จาก Aventador ให้ไปไกลขึ้นอีกขั้นมันยังคงทรงลิ่มต่ำแบบ Lamborghini แท้ แต่เส้นสายทั้งหมดดูดุดันดิบเถื่อนและล้ำยุคพบว่าที่เคย ด้านหน้ารถมีไฟหน้าเลดรูปทรง Y Signature Light ที่เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของแบรนด์ ฝากระโปรงหน้ามีครีบรับลมเพิ่มแรงกดหน้า ขยายความกว้างของมุมมองบังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบชิ้นเดียว พร้อมครีบลมแนวดิ่งช่วยรีดอากาศเข้าสู่เบรก ด้านข้างโดดเด่นด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่ข้างประตูและเส้นสันคมตั้งแต่ล้อหน้าจรดล้อหลัง ประตูเปิดแบบ scissor door ยกขึ้นเหมือนกรรไกรแบบดั้งเดิม โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ monofuselage คาร์บอนไฟเบอร์รุ่นใหม่แข็งแกร่งกว่า Aventador ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เบากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านท้ายรถคือจุดที่สะดุดตาที่สุด ชุดไฟท้ายทรง Y เหมือนกับด้านหน้ากระจกเครื่องยนต์โชว์บล็อก V สิบสอง เต็มตาสปอยเลอร์หลังแบบ Active Aero ปรับระดับอัตโนมัติตามความเร็ว และดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ลากยาวเต็มกันชนท่อไอเสียไทเทเนียมคู่ทรงกลมติดตั้งสูง กลางท้ายส่งเสียงคำรามที่ไม่มีใครลืมได้ลง ล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วหน้า และ ยี่สิบสอง นิ้วหลังสวมยาง Pirelli P Zero Corsa รุ่นพิเศษเบรกคาร์บอนเซรามิกพร้อมคาลิเปอร์แบบโมโนบล็อกจาก Brembo ระบบแอโรไดนามิกทั้งหมดผ่านการจำลองด้วยซอฟต์แวร์จากวงการอากาศยาน เพื่อให้รีดแรงกดและแรงต้านลมอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ Revuelto คือการผสมผสานระหว่างคอกพิทนักบินกับงานศิลป์จากอิตาลีเบาะนั่งแบบสปอร์ต bucket seat หุ้มอัลกันตาร่าและหนังแท้สุดพรีเมียมพร้อมวัสดุตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน ทั้งแผงคอนโซล ประตูพวงมาลัยและเพดาน แผงหน้าปัดผู้ขับเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงโหมดขับขี่แรงม้าระบบมอเตอร์และการกระจายแรงบิดแบบเรียลไทม์ ข้างกันคือจออินโฟเทนเมนต์แนวตั้งขนาด แปดจุดสี่ นิ้วควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบปรับอากาศโหมดการขับการตั้งค่ารถยันเปิดปิดปีกหลัง ด้านผู้โดยสารยังมีจอแสดงข้อมูลขนาดเล็กอีก เก้าจุดหนึ่ง นิ้วสำหรับแสดงความเร็วเกียร์หรือโหมดขับขี่เพื่อให้สัมผัสถึงอารมณ์ ร่วมขับเคลื่อน ไม่ใช่แค่โดยสารพวงมาลัยแบบท้ายตัดทรงใหม่มีปุ่มควบคุมโหมดและ traction control บนก้านเดียว เสียงภายในรถสามารถปรับได้ตามโหมด เช่น Città สำหรับในเมือง จะเงียบลงแต่ถ้าเลือก Corsa หรือ Performance เสียงเครื่องยนต์ V สิบสอง จะเปิดออกเต็มพลังแบบไม่ห่วงใคร feeling การนั่งคือแน่นหนึบกระชับเหมือนอยู่ในรถแข่งจริง ห้องโดยสารของ Revuelto ยังมีช่องเก็บของเล็กๆ รอบตัวพร้อมช่องใส่ของใต้คอนโซลและหลังเบาะ แม้จะเป็นซูเปอร์คาร์สุดโหดแต่ก็ยังใช้งานได้จริงกว่าที่คิด และรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า หัวใจของ Lamborghini Revuelto ปี สองพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดแบบ พี เอช อี วี Plug-in Hybrid Electric Vehicle ที่เรียกว่า เอช พี อี วี ย่อมาจาก High Performance Electrified Vehicle ประกอบด้วยเครื่องยนต์ V สิบสอง หกจุดห้า ลิตร Naturally Aspirated ไม่มีเทอร์โบให้เสียงสุดจัดเต็ม เครื่องยนต์เพียงอย่างเดียวให้กำลัง แปดร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวตัวหนึ่งอยู่ในเกียร์ด้านหลัง และอีก สอง ตัวแยกขับเคลื่อนล้อหน้าแบบอิสระ มอเตอร์รวมให้พลังเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ทำให้แรงม้ารวมสูงสุดของ Revuelto ทะลุไปถึง หนึ่งพันสิบห้า แรงม้า เกียร์ที่ใช้เป็น ดี ซี ที แปด สปีดรุ่นใหม่ล่าสุดติดตั้งตามขวาง Transversely Mount เพื่อประหยัดพื้นที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เร็วและรุนแรงยิ่งขึ้น ส่วนระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ อี เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้าเต็มระบบ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ใน สองจุดห้า วินาทีและ ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใน เจ็ด วินาทีความเร็วสูงสุดเกิน สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง อย่างเป็นทางการ Revuelto จึงกลายเป็น Lamborghini ที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเป็นซูเปอร์คาร์ไฮบริดที่เร็วที่สุดในโลกณปี สองพันยี่สิบหก แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สามจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาชาร์จเต็มประมาณ สามสิบ นาทีจากวอลบ็อก เจ็ด กิโลวัตต์ หรือชาร์จไฟกลับจากระบบเบรกได้ขณะขับขี่ รถมีโหมดขับขี่ให้เลือก สิบสาม แบบผสมจากโหมดหลัก สาม แบบคือ Recharge Hybrid และ Performance รวมกับโหมดรอง Città Strada Sport และ Corsa ทำให้สามารถปรับบุคลิกของรถได้ตั้งแต่ขับในเมืองจรดลงสนามแข่ง ช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension พร้อมระบบ Lamborghini Dinamica Veicolo สองจุดศูนย์ ควบคุมทุกมุมล้อให้หนึบแน่นไม่ว่าขับในความเร็วเท่าไร ระบบเบรกใช้คาร์บอนเซรามิกคาลิเปอร์ สิบ ลูกสูบด้านหน้าและ สี่ ลูกสูบด้านหลังเบรกจาก หนึ่งร้อย ถึง ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในระยะสั้นกว่า สามสิบ เมตร ระบบเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ระบบ Torque Vectoring ไฟฟ้า และระบบ Launch Control ทำงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อทำให้ Revuelto ไม่ได้แค่แรงตรงแต่โค้งก็เฉียบคมกว่าทุกรุ่นก่อนหน้า ในด้านความปลอดภัยแม้จะไม่มี เอ ดี เอ เอส ขั้นสูงเหมือนรถครอบครัวแต่ก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพ เอ บี เอส ระบบควบคุมลื่นไถล กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์จอด และระบบแจ้งเตือนเมื่อยางอ่อนครบถ้วนสำหรับรถระดับนี้ ราคาจำหน่าย Lamborghini Revuelto ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้าค่าจดทะเบียนและค่าแต่งพิเศษ ซึ่งอาจทำให้ราคาทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงแม้ราคาจะสูงแค่ไหน Lamborghini ก็ได้รับยอดจองหมดตั้งแต่ช่วงเปิดตัวล็อตแรก และคาดว่าผลิตเพียงจำนวนจำกัดต่อปีเพื่อรักษาความพิเศษ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเจ้าของ Lamborghini รุ่นก่อนหน้า และถูกเชิญเข้าร่วมโปรแกรมพิเศษเพื่อปรับแต่งรถตามใจชอบ Revuelto ไม่ใช่แค่ซูเปอร์คาร์แต่คือ บทใหม่ของแบรนด์ ที่นำ วี สิบสอง อันเป็นตำนานของ Lamborghini มาผสมกับพลังไฟฟ้าเพื่อสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน มันยังคงความเร้าใจดิบเถื่อนแต่ฉลาดล้ำและรักโลกมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบที่ถูกหล่อหลอมขึ้นในชื่อ Revuelto รถที่ไม่ได้แค่สร้างขึ้นเพื่อขาย แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนโลกของซูเปอร์คาร์ตลอดกาล ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือแบบแบ่งฉากสำหรับใช้ในงานวิดีโอระดับมืออาชีพ แจ้งผมได้เลยครับยินดีช่วยจัดเต็มให้ทุกมุม